สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน part สุดท้ายของ The Bridge Curse Road to Salvation แล้ว เพราะว่าเรากำลังจะปัดเป่าผีนั่นเอง ในตอนนี้บ้านผมฝนตกฟ้าร้องนะ คือพายุเข้ากรุงเทพครับ เข้ามาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ผมก็รอนะ รอแล้วรออีกจนกว่าฝนจะหยุดตก ตอนนี้ก็ฝนซาลงแล้ว ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการเล่นเกมผีตอนนี้เลย เพราะรอมาทั้งวันแล้วจริงๆ ตามที่เขียนเอาไว้นะครับ วงแดงสองวง วงแรกเนี่ยเราได้ของมาแล้วนะ ส่วนอีกวงหนึ่งก็คือหอพักของเรานั่นเอง เราจำเป็นที่จะต้องปัดเป่าผีในนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปปัดเป่าเนี่ยครับ เราจำเป็นต้องทำอย่างหนึ่งก่อน นั่นก็คือเข้าหอตัวเองครับ หอของตัวเองน่าจะอยู่ที่ชั้นสี่หรือชั้นสองนะผม ผมไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะชั้นสี่ปะ
阿全，
โอเคอาเฉียน นายบอกว่านายจะปกป้องฉันไง
你说过会保护我的。
ใช่ แต่อาเฉียน <laughs> อาเฉียนเขายืนอู้แล้วอะประเด็นนะ อยู่ที่ชั้นนั่นน่ะ ไม่ใช่ชั้นสี่หรอ ถ้างั้นก็ต้องเป็นชั้นสองอะสิ เดินข้ามมาซะอย่างนั้น ชั้นสองนี่เคยมีประเด็นนะครับ ก็คือที่ที่เรามาล่าท้าผีอะตอนแรกอะห้องไหนอะห้องที่มีเหมือนกับโค้ด ไม่ใช่ห้องพวกนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ ห้องนี้ปะ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ห้องนี้ แล้วเราก็จะต้องเปิดตู้นี้นะครับ เพื่อเอาตุ๊กตาไล่ผีนั่นเอง ชุดอุปกรณ์ไล่ผี กล่องที่มีตุ๊กตากระดาษห้าตัว ตุ๊กตากระดาษแต่ละอันเนี่ยมีความสามารถอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นวิญญาณตัวแทนของวิญญาณที่ถูกคำสาปนั่นเอง ทำให้ไอเทมเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการไล่ผี ใช่แล้วครับ พอเรามีสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเราจะสามารถไล่ผีได้ครับ ถ้าถามว่าทำไมผมรู้ ผมขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วครับ <laughs> เล่นไปทีนึงแล้ว แล้วก็ต้องย้อนกลับมาเล่นใหม่หมดเลย เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ลืมอัดคลิปนะครับ นั่นคือเหตุผล มาได้เวลานะครับ เราได้คันต้องคำสาปมาแล้ว ใส่ไปประตูก็จะเปิด ตอนนี้ตีสี่สี่สิบ ไปใส่กันเลย มาถึงแบบ cutscene นะครับ <laughs> ยันทุกอย่างเผาไหม้หมดแล้ว แล้วในชีวิตจริงก็ฟ้าร้องด้วยสิ
真的可以，
มันใช้ได้นะ
走吧。
ไปกันเถอะ เหมือนกับเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยเนี่ย เอา
这里是
นี่คือชั้นใต้ดินของมหาลัยเหรอ
学校地下室？
ไม่
不，
นี่มันไม่ใช่
不对，
ถูกต้องแล้วมันคือที่ไหนก็ไม่รู้ ชั้นใต้ดินมีทางลงอีกได้ไง
诊所？
คลินิกเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ
可能？难道
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของเธอใช่ไหมเฉิน
这里也是你的回忆？
เฉินก็คือผีนะครับ มีเอกสารให้ดู เป็นเอกสารเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะครับ บันทึกนี้มีความลับที่หนักแน่นที่สุดของหัวใจเฉินสินหุ้ย สัปดาห์ที่ตั้งครรภ์คือสัปดาห์ที่ห้านะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ ถ้างั้นได้เวลาไปต่อนะครับ มัน <laughs> คงไม่ใช่ทำแท้งใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันเหมือนห้องเก็บศพเลย อยู่ๆก็คัตซีน ประตูอีกแล้วเหรอ เฉิน ขอร้องเลยนะ มันไม่สำคัญหรอก
都一样。
ไม่ว่าฉันจะหนีไปที่ไหนงั้นเหรอ
你到底想告诉我什么？
พยายามจะบอกฉันอะไรกันแน่เนี่ย
威胁我也没用，我不会再被你带着走了。
ขู่ฉันไม่ได้ผลหรอกฉันจะไม่ให้นายเป็นหัวหน้าอีกต่อไป ฉีกรูปทิ้งแล้ว เหลือแต่รูปของอยู่จริงนะครับ
石头，
อยู่จริง ไม่ต้องห่วงนะ
你放心，
ฉันรับรองเลยว่าเธอจะต้องปลอดภัย
这一次我一定会好好保护你的。
ใช่แล้ว เราจะเป็นคนปกป้องเธอเองนะครับ เปิดประตูหน่อย อ้าว กลับมาที่ห้อง
这次是房间，
ห้องห้องนี้ใช่ไหม ที่เขียนไว้บนฝาผนังเขียนว่า
墙上写的这些是
บ้าจริงเชียว บ้าจริงเชียว บ้าจริงเชียว
该死，
<laughs> ชอบจังเลยคำพูดนี้
该死。
เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค มีเอกสารทะเบียนสมรสนะครับ ทะเบียนสมรสนั้นไม่ถูกต้อง แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้รับความอวยพรจากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งการแต่งงาน หรือการจดทะเบียนสมรสแบบสามีภรรยา แต่ก็ยังเป็นความฝันของพวกเขาที่จะได้อยู่ด้วยกัน ชินหลงหวางจากหัวเหลียน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เวลาเกิดระหว่าง เจ็ดโมงถึง เก้าโมง เฉินสินหุย พื้นเพมาจากผิงตง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าหกศูนย์ อายุเท่ากันเลยนะครับ เวลา ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่ง งานแต่งงานจัดขึ้นที่เกาสง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เวลา สิบเอ็ด โมง จนถึงบ่ายโมงนะครับ เป็นพยานโดยคุณจุดๆๆ ก็คือว่างเปล่าเนาะ เจ้าบ่าวและเจ้าสาว พิธีกรแต่งงานก็ไม่มี พยานก็ไม่มี แม่สื่อก็ไม่มี เป็นความรักที่ไม่สมหวังนะครับ เสียงมันมาจากในนี้นี่เอง โอ้โห มันซ่อนอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะ เป็นบันไดลงไปข้างล่างนะครับ พร้อมกับหนอนเหรอ หนอนเพียบเลย โอ้ไม่ เดี๋ยวนะ เราอยู่ชั้นสองใช่ไหมครับ แต่เราเข้ามาจากนั่นเนี่ยตก <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าเราจะหล่นลงไปที่อ่าชั้นใต้ดินหรือเปล่า สุดท้ายก็เป็นเรื่องจริง
这里是。
ที่นี่ที่ไหนนะ มาแล้วครับ <laughs> จากตรงนี้ไปผมยังไม่เคยเล่นนะ มีประตูข้างหน้าอยู่อันนึง รู้สึก <laughs> รู้สึกลางไม่ดีเลยอะเราจะต้องปัดเป่าผีใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นมันน่าจะถึงละ <laughs> สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านั่นไงฟิลบอสนั่นเอง สถานที่แบบนี้ลินเอิญเหรอ หุ่นอะไรเนี่ย แล้วก็เป็นเหมือนกับรังไหมเนาะ ขับไล่ผีออกจากเพื่อนของคุณ ช่างเป็นสถานที่ที่เหมาะกับ <laughs> เหมาะกับฟิลบอสจริงๆ เราจะมาจุกในนี้ใช่ไหม เขาถึงได้ให้สิ่งสิ่งนี้มา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าตู้ครับ มามะ เอามีดแทงได้เลยปะล่ะ มีดแทงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องอ่าทำอะไรนะ ขับไล่ ขับไล่ผีออกจากเพื่อน how how ต้องทำยังไงถึงจะขับไล่ได้ ในนี้เหรอ นี่ไงหลินเอิน ถูกต้องปะอ๋อไม่ใช่ ปัวหลูนะครับ <laughs> จนถึงตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าเขาชื่อปัวหลูจริงหรือเปล่า ต้องใช้ตุ๊กตาตัวไหนอะหนึ่งสองอ้าวตัวนี้ไง
没想到第一个是。
ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนแรกนะ หลู แล้วถ้าเกิดว่าเราเผาผีจะมาปะล่ะ เอ้ยนั่นไง ไปทางไหนอะทางนี้ปะล่ะ ทางนี้ปะล่ะ <laughs> ผีมาไล่ตามมาแล้วนะครับ ผมไปถูกถูกทางปะไปทางไหนอะทางที่มีตู้อะขอสักทางได้ปะล่ะ ยังไงก็ได้เลย เอาผีหาย ผีมันไม่ตามเรามาแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ซ่อน ไม่มีตู้ อุ้ย ผีมา ผีมา อยาอยาอยาไม่มีไม่เห็น อันนี้อะไรอะกุญแจสำริดเหลืองเหรอ เป็นกุญแจสำริดเหลืองที่ใช้ในการเปิดประตูที่ไขได้ ผีมายังเมื่อกี้ <laughs> ถ้าเราตายเราจะเกิดไหนอะ ไม่ชอบเลยอะไรที่แบบมีผีวิ่งไล่อะ มายัง ยังไม่มานะ โอเค ผีน่าจะยังไม่มานะครับ อุ๊ย มาแล้ว เกือบเกือบเกือบ <laughs> ไม่เอาสิ ทางนี้ไม่มีอะไรหรอก เขาจะมายัง อ่า เขาไปแล้วนะครับ ขอบคุณเลย ทางนี้มีประตูอยู่นะ ระแวงจังเลย <laughs> เปิดไม่ได้นะครับ ไม่มีกุญแจนั่นเอง จะมาอีกปะ ถ้าจะมาก็ขอให้รีบมานะ สวัสดี อยู่ไหนเอ่ย เรามาทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ถูกปิดอยู่ ฝั่งนี้ก็ถูกปิด แต่ตรงนี้มาได้อะ ถ้างั้นก็ <laughs> เราจะวนกลับไปที่เดิมแล้วนะ จุดจุดที่อ่ะ อยู่ไหนอะผี ยังมองไม่เห็นเลย โกงปะ อันนี้ผมโดนโกงปะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ดักหน้าเนาะ <laughs> เราจะต้องรีบกลับไปที่เดิม ใช่ปะ เข้าซ้ายนี่เลย เข้าซ้าย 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 มีตู้ปะ ไม่มีตู้ให้ด้วย เอ่อ ไปทางไหนได้บ้างอะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำทางตันแน่เลย แย่ละ แย่เลย อย่าเพิ่งมา ไม่เอา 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 รอดปะล่ะ <laughs> อืม ระบบเกมเขาทำมาไง ยูเลยเข้ามาไม่ได้ โอ้ย ผีอ้อมมาทางนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะผมจะต้องติดอยู่ในนี้ตลอดไปอะ ถามจริง แล้วดูความเร็วของผีสิครับ <laughs> ผีมันแบบวิ่งเร็วจัดๆอะ ดูดิ แป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะ โอ้ตายแล้ว โกงกันชัดๆ ไม่เป็นไร เราวิ่ง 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 เราวิ่งกลับได้ปะ เฮ้ย มันมีทางนี่นะ อืม ใส่กุญแจได้เนาะ เข้าเลย <laughs> เข้าเลย ตู้นี่ไง <laughs> เข้า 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 ผีอยู่ไหน ผียังไม่มานะ โอ้ย ได้พักนะครับ ถือว่าได้พักหายใจแป๊บหนึ่ง ทำไมอ่ะ ทำไมผีต้องดักอยู่อย่างนี้ด้วย <laughs> ขนาดเราอยู่ข้างใต้เลยนะ มันก็ยังรู้ดีแบบดักไปดักมาไม่ให้เราสามารถออกไปได้นะครับ ไม่ได้ยินเสียงแล้ว ผีก็น่าจะไปแล้ว แล้วเราก็เห็นเพื่อนด้วย เพื่อนคนนี้คือหลินเอินนั่นไง หลินเอิน หลินเอิน ใช้อันไหนอ่ะ อันนี้ แล้วพอใช้เสร็จ ฉันขอโทษนะ แต่คุณไม่เหมาะกับที่นี่ เรารีบเข้าตู้นะครับ ผมมั่นใจเลยว่า <laughs> ผีมันจะรู้ตัว นั่นไง มันกรี๊ดแล้ว เข้า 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 อ่า รอด รอดนะ รอด ดูดิ ผีเขาแบบวิ่งมาไวมากนะครับ ไปเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆ <laughs> ให้เราได้เล่นต่อนะ ก่อนหน้านี้ตอนที่ทำลายครับ ผมเห็นกุญแจอยู่ นี่ไง กุญแจสนิมเขียว เท่านี้เราก็สามารถออกไปได้แล้วปะ เราเห็นกุญแจสนิมเขียวอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะงั้นเราน่าจะใช้มันในการไขออกไปได้ โอเค ผีไม่เห็น ผีไม่เห็น มอบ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  เราจะรอผีไปทางด้านซ้าย อ่าไปแล้วเอ้ยมันไปด้านขวานี่นา เรารอก่อนนะครับพอผีไปด้านซ้ายปุ๊บเราก็จะฉีกขวาไปเพราะเราเห็นประตูแล้วนะประตูสีเขียวๆที่เราจะต้องเอากุญแจเปิดอะ ผีมันน่าจะเช็คแค่ทางเดินแหละมันไม่น่ามาฝั่งนี้ได้ มันถึงเข้ามาข้างในนะครับ
A few minutes later.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปฝั่งซ้าย ไปเลยขอบคุณมาก วิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะ <laughs> ไม่รอดแน่เลยอ่ะผมว่าผมตายแล้วนะ ลาก่อนครับทุกๆคน ออกขวานี่ปะนี่ไงนี่ไงใช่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 ประตูฝั่งนี้เลย เปิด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 กุญแจสีเขียวขอบคุณที่มันหยุดเวลาให้ เอ้ยเอาเลย <laughs> อยู่ๆก็มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าอืมทำยังไงนะอันนี้เนาะคนนี้คือ
这样
เทียนนะครับ
至少会舒服一点。
วิธีนี้อย่างน้อยก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ใช่แล้วเราหนีได้ปะล่ะ <laughs> เข้าตู้เลยอืมตู้มันพัง ข้างหลังไม่มีใครมา โอเคดูเหมือนว่าผีจะ <laughs> ผีจะไม่ตามเรามานะครับไปอุ๊ยเดี๋ยว โกงละอันนี้โกงละโกงเลยต้องไปทางไหนอะห้องน้ำห้องน้ำที่นี่คือ มีล็อกเกอร์ปะ อันเนี้ยไม่ใช่โอ้ยติดไปทางไหนอะแล้วผี <laughs> ผีใกล้จัดผีใกล้มากนั่นไง ขอถามหน่อยนะมีใครไหมที่เล่นแบบไม่ตายเกมนี้ได้อะ <laughs> ถ้าผีจะโกงแล้ววิ่งเร็วขนาดนี้นะมีตายก็ต้องมีเริ่มใหม่ เพราะว่า <laughs> เรายังติดอยู่ในนี้อีกนานๆแน่นอนวิ่งเลยออกด้านซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกทีนึง แล้วก็ไปทางด้านขวาเจอประตูตรงไหนก็รีบเลย <laughs> รีบให้ไวที่สุดเลยเปิดประตูออกขวาเปิดประตูอีกทีนึงมีตู้ปะ ห้องนี้ไม่มีตู้ไง เอ้าแต่ผีหาย ถ้างั้นก็หมอบ <laughs> ถ้างั้นก็ขอหมอบนะ อ่าผีวิ่งหายไปแล้ว ขอบคุณมากหรือเปล่าอ่าผีไปแล้วนะครับ มีของอยู่ตรงนี้ เก็บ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 คืออะไรอ่ะ มันคือกุญแจเหล็กสีขาว กุญแจเหล็กเหรอ ทำไมถึงอุ๊ยประตู <laughs> ประตูตรงนี้อันตรายนะครับถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วผีมันเดินมาเราถึงกับโดนเจอเลยนะอาจจะโดนฆ่าก็ได้ ห้องนี้คือ คือห้องเปล่าไม่มีอะไรเลยมีของให้เก็บผีอยู่ไหนแล้วอะ เก็บของเก็บของคือสมองเหรออวัยวะมนุษย์นะครับหยุดคิดอย่าใช้หัวจากนั้นใช้ความทรงจำมันน่าสยดสยองความเศร้าทั้งหมดจะหายไป ไอ้ยาคืออะไรอะ มีใครอธิบายที่แบบง่ายกว่านี้ได้ปะ โอเค ผีอยู่ไหนแล้วเรายังไม่รู้เลย ถ้าเจอเราจะต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ย ดูก่อนครับดูท่าทีก่อน อ่ามีประตูให้ ประตูนี้ก็มีเหมือนกันเปิดได้ปะ เป็นต้องใช้กุญแจเหรอ แล้วเมื่อกี้เราเก็บกุญแจมาพอดีนะครับ เปิดเลย นี่คือ อุ้ย หุ่นเนาะ ห้องหุ่นนะครับ
身上缺了好多钱。
ขาดอวัยวะอีกหลายชิ้น หมายความว่ายังไง ขวดฟอร์มาลีนเปล่า ขวดฟอร์มาลีนเปล่าที่เคยใส่อวัยวะมนุษย์สด อวัยวะจะถูกนำออกและนำวางคืนกลับสู่เจ้าของเพื่อให้ร่างกายของเจ้าของนั้นสมบูรณ์ เราจะต้องตามหาอวัยวะ ยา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  โอเคไปแล้วแหละ ไปเลย เข้าไปแล้ว ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เช็คด้านขวาเลยนะครับ <laughs> อ่าไปไปไป ขอบคุณมาก ฝั่งนี้น่าจะมีอะไรปะ มันเป็นฝั่งที่ผีโผล่ออกมานะครับ ห้องนี้เข้าไม่ได้ มีไว้ทำไมถ้าเข้าไม่ได้ ส่วนห้องนี้คือห้องแรกที่เรามานะครับ มันไม่มีอะไรเลย เป็นห้องน้ำเฉยๆอ่ะฮะ เดินกลับไปอีกรอบนึง ผีมายัง ผียังไม่มา ห้องนี้ห้องนี้คือห้องอะไร ห้องที่เรามาติดตอนแรกเหมือนกัน แต่มันไม่มีอะไรเลยอะสิ จะเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับผีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือออกทางด้านขวานั่นเอง ตอนนี้ผีอยู่ไหนอะโอเค ผีมาแล้ว หมอบรอ หมอบรอ อย่าเพิ่งเจอนะ ใกล้มาก ใกล้เลย ผีมันรู้ <laughs> ผีมันโดนเซตมาให้เดินเป็นระบบนะครับ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยก็คือจะเดินเป็นรูปตัว L เนาะ ส่วนตรง L ก็คือฝั่งเรานั่นเอง ทางขวามีห้องน้ำอยู่ โอเคเราไปได้ มันคือห้องน้ำจริงๆด้วย เฮ้ย ยังไม่มานะ เปิดประตู เปิดประตู มีอะไรบ้างในนี้ มีตู้ให้หลบ ดีเลย ดีเลย แล้วก็มี มีเพื่อนไง คนนี้ชื่อหวนเย่านะครับ เราจะต้องช่วยหวนเย่าออกมา เผาเสร็จปุ๊บ มีตู้ <laughs> ขอโทษนะ นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ เผาเสร็จเข้าตู้เลย ผีมันรู้ละ ผีมันรู้เลย นั่นไง เข้าเข้าเข้า เอาตู้อยู่นี่ ไม่รู้นะ ขอร้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยมันมีตู้หลอก <laughs> แล้วผีเป็นไรอะ ผีคลานเป็นแบบแมงมุมเลยนะครับ นั่นแหละออกไป ฮัลโหลเทส ผีไปแล้ว ส่วนเราจะต้องไปเก็บของก่อน มอบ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  สิ่งนี้คือหัวใจเหรอ เราเก็บไม่ได้เหรอ <laughs> ทำไมเก็บไม่ได้อะ ต้อง ต้องลุกหรือเปล่าถึงจะเก็บได้ จริงด้วยครับ หัวใจของมนุษย์ จิตสำนึกทางประสาทสัมผัสและอารมณ์ที่ไหลลื่น คุณถูกปิดผนึกโดยปราศจากหัวใจของคุณ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไป ดีมาก แล้ว <laughs> ทำไมคำอธิบายมันแปลกจังเลย อย่าเชียว อ่า ถามจริง ถามจริงว่าอยู่นี่อ่ะ โกง ผมโดนโกงครับทุกคน <laughs> ประตูมันก็อยู่เนาะ ยังจะเห็นอีก เราเริ่มใหม่ที่ตรงไหนอะครั้งเนี้ย ถ้าเริ่มใหม่ตอนที่ผีแบ้พอดีก็จะต้องเข้าตู้นะครับ นั่นไง เข้าตู้ โอ้โห เริ่มใหม่ไกลมาก ถามจริงว่าเริ่มใหม่ตรงนี้อะ โอ้โห ผมท้อเลยว่ะ ถ้าเริ่มตรงนี้นี่คือผมท้อเลย ไกลจัดๆ จะทำยังไงเนี่ย อย่างนี้ก็ห้ามตายเลยปะ ผมว่าผมได้เล่นยาวๆอะเกมเนี้ย จริง เราจะต้องเก็บหัวใจก่อน เอ๊ะ เก็บอวัยวะส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอให้ผีไป พอผีไปปุ๊บ เราจะวิ่งกลับไปที่เดิม เอ๊ะ เราจะต้องหยิบกุญแจใหม่ด้วยนี่นา อย่างสิ้นเปลืองเลย ผีไปยังอะ ไปหรือยัง อ่า ผีไม่เห็น แล้วก็เก็บกุญแจฝั่งนี้ กุญแจเหล็ก เก็บมาเลย ถ้าจะตายแล้วเกิดไกลอย่างนี้ อย่างน้อยน่าจะมี save ให้เนาะ หรือว่าเกมนี้มัน save ได้ ผมอยากรู้จังเลย จะได้ไม่ต้องเริ่มใหม่แบบไกลเกินนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปเผาศพนะครับ ของหวนเย่า เข้าเลย เปิดประตู หวนเย่า มาช่วยแล้วนะ อืม อันไหนนะ อันนี้ พอเผาเสร็จแล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ จากนั้นเราจะต้องรอผีให้ไปไกลๆก่อน คือต้องรอเลยอะ เราจะพลาดไม่ได้แล้ว มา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  ดีมาก เก็บหัวใจมา เก็บหัวใจเสร็จกลับที่เดิม เดี๋ยวเรารอจังหวะก่อน ว่ามันมาทางไหน ถ้าเกิดว่ามาทางทางซ้ายเนี่ย เราจะรอให้มันไปทางขวานั่นไงมาละ พอมันไปทางขวาเสร็จเราก็จะทำอะไรต่อนะ <laughs> ไม่ได้คิดไว้ในหัวเลย เราจะต้องเข้าไปที่ประตูเหล็กที่เราเปิดเอาไว้ สวยเลยทางนั้น ผีมันไปแล้วด้วย ไปแล้วไปไกลหรือยัง โอเค กลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือประตูเหล็ก เพื่อดูว่าเราขาดอวัยวะส่วนไหน ขาดอวัยวะอีกหลายชิ้น ขวดฟอร์มาลีนเปล่า ใช่ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะต้อง จะต้องใช้ตะปูเพื่อแก้คำสาปให้สำเร็จ โอเค ประตูฝั่งนี้คือฝั่งที่จะไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ผีมันเฝ้าอยู่นั่นแหละ เอาจริงๆ นี่ไง ผีไปแล้ว ผีไปแล้ว วิ่ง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  ผียังไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันหันหลังอยู่ ห้องนี้มีอะไรอ่ะ มันไฟไฟดับอยู่ตรงนี้ เก็บมาเลย ดวงตา <laughs> ดวงตา กดหมอบ เราจะเอาชัวร์นะครับ ก็คือให้ผีมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็ให้มันไปทางด้านซ้าย เพื่อที่เราจะได้กลับไปที่ห้องอวัยวะ ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะได้อวัยวะครบแล้วนะครับ ทั้งหมดสามชิ้นแล้วตอนนี้ โอเค ผีไปแล้ว ผีมันเฝ้าไกลเหมือนกันนะ มันไปถึงขวาสุดนะครับ แสดงว่าขวาสุดต้องมีของอะดิ ใช่ไหม ไม่เป็นไร เรามาดูก่อนครับว่าของเราได้ครบหรือยัง ตรงนี้นั่นเอง ขอให้ครบเถอะ ไม่ ไม่ครบจริงด้วย ต้องใช้ตะปู ถ้างั้นเราก็ต้องรอผีอีกรอบนึงอะสิ เพื่อที่ให้มันไปก่อนนะครับ รอก็รอนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ห้องนี้ ผีมันเข้ามาไม่ได้อะ มันอาจจะเข้าได้ก็ได้ แต่ว่ามันถูกกำหนดเอาไว้นะครับ ให้วิ่งอยู่ตรงฮอลเวย์เท่านั้นก็คือโถงทางเดินนะครับ เดี๋ยวพอผีมาทางด้านนี้ปุ๊บ เราจะค่อยลุกขึ้นไปแล้วก็วิ่งไปสวนทางเลยนะครับ ผีมาละ ถึงเวลา ถึงเวลาปฏิบัติงาน สวัสดี ถ้าเราวิ่งมันไม่ได้ยินเสียงหรอก จริงด้วย มันไม่ได้ยินเสียงนะครับ ห้องนี้คือห้องเก่า ห้องด้านขวานี้ นี่ไง มีตู้ด้วย เอาชัวร์หรือว่า มีของปะ ไม่มีเลย อันนี้คืออะไร มันคือรูปภาพของกลุ่มผู้ชายเหรอ กระหน่ำตุ๊บ ดูเหมือนคุณจะได้ยินเสียงเล็บเจาะผ่านร่างกายและอวัยวะครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่หน้าผาก ตา ปาก หัวใจ และแขนขา ไม่มีส่วนใดไว้เสีย หมายความว่ายังไง
甩的钉子，在刚刚那个人物身上好像有看到。
ฉันคิดว่าฉันเห็นเล็บที่หายไปของตุ๊กตาตัวก่อนหน้านี้นะ <laughs> เห็นอะไรอ่ะ ผมยังไม่เห็นอะไรเลย เรากลับมาในนี้นะครับ เพื่อเอาชัวร์ ผีไปแล้ว เท่านี้เราก็ได้เวลาหาของนะครับ ในนี้น่าจะมีอวัยวะชิ้นส่วนสุดท้ายอยู่ปะ หรือผมคิดไปเอง ไม่มีหรอ ถ้าไม่มีแสดงว่าจะต้องกลับไปเส้นทางตอนแรกอะดิ ใช่ไหม อย่าเจอผีแล้วกัน อย่าเพิ่งสวนมานะผี ขอบคุณมาก โอเคเรามาได้แล้วครับ เรามาได้ เรามาได้ อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา ขอเลย นี่ไงใส่ได้แล้ว <laughs> สรุปแล้วเรายังใส่ไม่ได้นะครับ ตอนแรกอะ เพราะว่าเรายังไม่ไปเจอจุดตรงนั้นนั่นเอง ก็คือจุดที่บอกว่าจะต้องใช้ตะปูครับ ใส่หัวใจ ใส่ลูกกระตา แล้วก็ใส่สมองนะครับ อย่าเลย <laughs> ขอร้องว่าอย่าตาย ผมไม่อยากกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ได้ achievement ด้วยนะครับ ปลดพันธนาการของผมที่ถูกสาปที่ประตู เราจะรอผีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกเลยว่าเอาชัวร์จริงๆนะ ผม ผมไม่อยากจะเริ่มใหม่ไกลขนาดนั้น ตามแผนแล้วเนี่ย พอผีวิ่งมานะครับ เราจะวิ่งสวนผีไปเพื่อที่เราจะไปเอาตะปูตอกใส่หุ่นฟางนะครับ หลังจากที่ตอกใส่หุ่นฟางเสร็จแล้วเนี่ย เราน่าจะไปที่ห้องถัดไปได้แล้วนะครับ เพราะงั้นได้เวลาเสี่ยงดู ผีมาละ พอหมดคลื่นดำปุ๊บ เราก็จะลุกไป อ่า พอเราลุกไปเสร็จเราจะวิ่ง <laughs> เพราะผีมันไม่หันหลังนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย มันไม่ฉลาดเหมือนกับไอ้หุ่นอะไอ้ผีหุ่นที่มันเก่งๆหน่อยอะ ไปห้องนี้สิ โอเค เข้ามาห้องนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตะปูเจาะ สวยมาก สวยเลย <laughs> จะได้ไปจากที่นี่สักทีนะ แล้วผีมันจะไล่เลยปะล่ะ ผีมันไล่เลยวะ ไล่ไม่ไล่ไม่รู้ เปิดประตูเข้าไป ขับไล่ผีที่อยู่จริง เอ้า อยู่จริง อยู่นี่นี่เอง ใช้ตุ๊กตาตัวสุดท้าย เราซื้อมาพอดีเลยเหรอ
对不起，
ขอโทษนะที่ทำให้รอนาน
让你等这么久。
อ่า เป็นคัตซีนด้วย ไฟไหม้ ทำไมไฟถึงไหม้อ่ะ โดนอาคมเหรอ แล้วก็เป็นหัวใจนะครับ ถ้าเราเอาดาบแทงหัวใจได้เนี่ย ทุกอย่างจะจบเลยใช่ปะ มีของให้เก็บปะ ไม่มีนะครับ การไล่ผีจบลงแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงทำลายหัวใจนั่น
活动结束，
ให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
接下来
ขอร้องแล้วนะ
就是把那颗心脏毁了。
ผีอย่าเพิ่งมา แทงได้เลยปะ
我能做的
แทงได้เลย นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้
只有这。
<laughs> ใกล้มากเลย ถ้าแทงไม่โดน นี่ไง แทงโดนและแทงเข้า ผีมา มาแล้ว นั่นไง ตัวใหญ่สู้ได้เปล่า เอาไง แทงอีกทีนึง เออ สวย สวยมาก โอ้โห ไกลแบบ เผาขนเลยเนี่ย หายใจแล้วต้นคอกันเลย ผีล้มลงไปแล้วอะ ถ้างั้น ถ้างั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะจบ ใช่หรือเปล่า มาปวดหัวอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> กำลังจะ finisher อยู่แล้วเชียว ไอ้ผีเดี๋ยว ผีอย่าพึ่ง หยิบหยิบดาบหยิบดาบ บีบคอผีปะล่ะ <laughs> ทำไม บีบคอผีเพื่อให้ผีขาดอากาศหายใจตายนะครับ เชื่อเลยนางเอก เออ มันต้องอย่างนี้สิ ใช้ดาบปราบผี เฉินไปสู่สุคติได้แล้วนะ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาเธอลำบากมามาก ทั้งการสมรสและเรื่องอื่นๆ ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหมเอ้ย เอ้า เดี๋ยว ถล่ม กำแพงถล่มเฉยเลย รีบออกไปสิ ชั้นใต้ดินถล่มได้ยังไงอะ เร็วเข้า สินเฉียว รีบออก รีบออก เรียบร้อย <laughs> ลงมาอย่างนั้นเลยนะ เราจะรอดปะ แล้วพระเอกของเรื่องอะครับ ไอ้ปัดเป๋เพื่อนเราอะมันทำอะไรอยู่ตอนนี้ เอานี่ไง เรารอดนะ เรารอดมาเจอเต๋อเฉวียนอีกครั้งหนึ่ง
你成功了，还好我赌对了。
เธอทำได้ ใช่แล้ว ขอบคุณที่ยืนรอ <laughs> เอาแหวนไปแล้วก็หนังสือเหรอ หนังสืออะไรอะ
有这个，
ด้วยสิ่งนี้
说不定就可以找到王金龙。
เราก็จะสามารถตามหาหวงจินได้
这样真的就可以救大家、
ด้วยความช่วยเหลืออันแท้จริง
救石头了吗？
อาจจะช่วยอยู่จริงแล้วทุกคนได้ใช่ไหม
其实，
รู้อะไรไหมที่จริงฉันเองเนี่ยแหละที่มีอะไรสงสัย
我比你更担心。如果我可以获救，
มันดีที่สุดถ้าเกิดว่าเรากำจัดของเธอให้สิ้นซากไปได้
你们也可以从诅咒里解脱，当然是最好。
ผมว่าผมเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้ว
其实，
อันที่จริงแล้วฉันติดคำขอโทษของเธออยู่เหมือนกัน
应该跟你说声对不起。
เอ้ย ไม่ต้องมาขอโทษเลยนะ
所以，
แต่
所以你大概也不需要了。
เธอก็คงไม่ต้องการมันอีกแล้วสินะ
你走吧。
งั้นก็ไปเถอะ
赵新桥，
เจ้าซินเฉียว
谢谢你。
ขอบใจนะ ขณะนี้เป็นเวลาดึกของวันที่สิบมิถุนายนปีสองพันยี่สิบเรามาถึงสะพานต้องคำสาปในมหาวิทยาลัยตงหูและตอนนี้นักบวชกำลังทำพิธีอยู่ณที่แห่งนี้สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความรุนแรงในมหาลัยที่มีการเปิดเผยโดยบุคคลนิรนามบนกระดานสนทนาก็คือเรื่องราวความรักที่จะทำให้คุณร้องไห้
现在是二零二零年六月十日深夜，记者来到东湖大学女鬼桥，现场师傅正在进行开魂仪式。这起因匿名讨论版爆料受到全台瞩目的校园暴力事件，背后隐藏一则令人鼻酸的爱情故事。
ครอบครัวของนักศึกษาชายหวังและผู้ปกครองนักเรียนหญิงเฉินตัดสินใจจัดงานแต่งให้กับผีผูกปมให้กับทั้งสองคนและเพื่อเป็นวิธีการแก้ปัญหาความเสียใจ
因案殉情的王姓男学生家属与陈姓女学生父母决定择日举行冥婚，完成两人生前遗憾。
ว้าว ตอนเช้าแล้วด้วย รอยเลือดยังอยู่อยู่เลยอะตรงพื้นนั่นนะครับ
这场背叛朋友、
ฝันร้ายของการทรยศเพื่อน
选择一个人活下去的噩梦，
และเลือกใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
从来没有停过。被困在桥底的每一天，
มันไม่เคยหยุดหรอก ทุกวันนี้ฉันติดอยู่ใต้สะพานนี้ฉันสงสัยมาตลอดเลยว่า
我都在想，
ใครจะช่วยเราได้บ้าง
有谁可以来救我？
และเมื่อใดที่เราจะได้รับอิสระ
什么时候才可以解脱？
เอ้า
现在，
เอาละในที่สุด
终于要结束了。
ก็มาถึงจุดสิ้นสุดสักที พูดเหมือนตัวเองตายเลยนะเนี่ย ขอให้ไปสู่สุคตินะเฉินสินหุย
陈新慧，你以为你跟我一样，
ฉันคิดว่านายกับฉันเหมือนกันนะ
没人在乎，
ในแบบที่ไม่มีใครสนใจเรา
没人爱你，
รักเราและรู้สึกถึงการหักหลัง
被所有人背叛。现在你知道了，
คุณควรรู้ว่าตอนนี้มีคนที่รักคุณ
有一个爱你的人，
และรอคุณอยู่ในอีกโลกหนึ่งตลอดเวลา
一直在另一个世界等你。所以，
จะว่าไปอยู่จริง
石头，这次
ครั้งนี้
就换我等你。
ให้ฉันเป็นคนรอเธอนะ เอ๊ะ เสียงเหมือนเย้านี่นา แล้วก็เทียนด้วย นี่ไง เราตายหรือว่าเรายังไม่ตาย
嗨，赵新桥，
ไง
好久不见。
เอ้า อยู่จริง สินเฉียว ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
我
三八话就不用说，
แล้วอย่าเอาอะไรแปลกๆมาให้ฉันกินอีกล่ะ
早就听腻了。
พอกันที
可是
这么久才见到面，
แต่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
你就没有其他想说的话吗？
เธอเองก็คงจะ มีอะไรพูดกับฉันใช่ไหมล่ะ
我知道了，
เออ ก็พอจะรู้อยู่หรอก
我有很多话想说，
แต่ว่าก็มีอะไรหลายอย่างเลยที่ฉันอยากจะเล่าให้เธอฟังเหมือนกัน
很多，很多。
那就慢慢说吧，
เรามีเวลาเหลือเฟือเลย
在离开之前，
ก่อนที่เราจะไปเราคงได้คุยกันถึงพริกถึงขิงเลยล่ะ
我们要尽情说个痛快。
แน่นอน จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คำสาปสะพานเฮี้ยนถนนสู่ความรอด เท่าที่ดูมาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะยังมีเนื้อเรื่องต่อนะครับ ก็คืออาเฉวียนเนี่ยต้องการที่จะกำจัดคำสาปของใครสักคนหนึ่งที่ชื่อเหมือนกับสามีของเฉินนะครับ เพราะจากคำพูดของอาเฉวียนแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าคนที่เป็นสามีของผีที่ชื่อว่าเฉินเนี่ยจะยังถูกคำสาปอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากจริงๆ สมกับที่ผมรอคอยมานาน สุดท้ายแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันคืออะไร และทุกคนรอดจริง ๆ หรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนมีข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ